สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Review Ventures และผมแบกไอเดียนะครับ เมื่อวานเราได้รีวิวกันไปแล้วถึงตัว Mi สิบเอ็ด Ultra นะครับ แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยมีจอด้านหลังด้วย และคนก็ให้ความสนใจเยอะมากถึงจอด้านหลังว่ามันทำอะไรได้บ้าง และเราก็ test ไปแล้วเรียบร้อยว่ามันใช้โหมดอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะบอก trick เพิ่มว่าจอด้านหลังไม่ใช่ว่าถ่ายภาพนิ่งได้อย่างเดียวนะ เขาสามารถถ่ายวิดีโอให้ด้วย ทำยังไงมาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้ามาที่แอปกล้องก่อน เพื่อดูว่าเราตั้งค่าไว้ถูกหรือเปล่านะ เข้าไปที่ปุ่มตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็เลื่อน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 มาหาตรงนี้ ตรงที่เขาบอกว่าถ้าเกิดกดปุ่มชัตเตอร์ค้างเนี่ย ให้ทำอะไรนะ เราก็เช็คดูว่าให้มันเป็นการ record วิดีโอ เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เปิดจอด้านหลัง อย่างนี้ ตอนนี้จอด้านหลังติดแล้วนะ ปกติถ้าเราจะถ่ายรูปด้วยจอด้านหลังเนี่ย เราก็ต้องกดในทีหนึ่งใช่ไหม กดอย่างนี้ปั๊บ มันก็จะเข้าดาวนับถอยหลัง แชะอย่างนี้นะ แต่ทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนมากดค้าง อ่า เห็นป่ะ มันเปลี่ยนละ มันกลายเป็น record วิดีโอแทน แต่ก็ต้องบอกว่าเทคนิคนี้มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการบันทึกวิดีโอหนึ่งครั้งด้วยวิธีนี้เนี่ย จะได้ไม่เกิน สิบห้า วินาที และระบบกันสั่นจะไม่ทำงานนะครับ ฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่เป็นการประยุกต์ใช้ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะ หวังว่าเทคนิคง่ายๆอันนี้เนี่ยจะทำให้คุณใช้ Mi สิบเอ็ด Ultra ได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ ถ้าใครมีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ หรือใครสงสัยอะไรอยากรู้อะไรก็สอบถามไว้ได้ เราจะพยายามหามาให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้า Review Ventures และแบบไอเดียจะมีอะไรมานำเสนอให้ดูกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ